ได้ขอพรไหมเอ่ย
ไม่ค่ะ ไปถามคนอื่นครับ
เอ้า เกิดอะไรขึ้นคะ เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับพิธีทำบุญตักบาตรค่ะ ของโรงเรียนปทุมราชวงศาในวันนี้ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนคือบรรยากาศนะคะ วันนี้เราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าบรรยากาศเนี่ยคือทุกคนใส่เสื้อเหลืองมานะคะ คุณครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยใส่เสื้อโปโลนะคะ วันนี้ทำบุญตักบาตรเพื่อ เป็นวันอะไรนะ วันเข้าพรรษานั่นเองค่ะ เตรียมตัวนะคะ ของพวกเราเนี่ยก็จะได้ทำบุญตักบาตรนะคะทั้งนักเรียนทั้งคุณครูเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงมันจะ อิ่มอกอิ่มใจมากแค่ไหนไปกันเลยค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนงรักกานารักค่ะ
วันนี้คุณครูได้อะไรมาใส่
ได้โจ๊กแล้วก็ได้นมค่ะ
คุณครูได้อวยพร ขอพรอะไรไหมคะวันนี้
ขอพรให้สุขภาพแข็งแรงและก็ขอให้นักเรียนโรงเรียนปทุมราชวงศา มีความสมหวังและก็มีความสุขค่ะ
ขอบคุณค่ะอิ่มอกอิ่มใจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณครูชื่ออะไรคะ
คุณครูพานทองค่ะ
พานทองอุ้ยวันนี้คุณครูได้อะไรมาใส่ตักทำบุญตักบาตรคะ
เป็นนมแล้วก็เป็นคัสตาร์ดเค้กค่ะ
Oh my god คุณครู ได้ขอพรอวยพรอะไรไหมคะวันนี้
ขอพรให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ แล้วก็จะลาออกไปนอนเวน
เลย
เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
Thank you คุณเจกี
วันนี้ได้ขอพรอะไรไหมคะ
ขอให้มีความสุขค่ะ ร่างกายแข็งแรง
ชิคๆเนาะชิค
คนนี้ล่ะคะ
อะไรนะคะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาทำบุญตักบาตรค่ะ งานประจำปีของโรงเรียนจ้า ถามอะไรไม่ออกไหมคะ
ได้อะไรมาใส่บาตรคะ
วันนี้ได้ขนมชิคๆค่ะได้ อันนี้คือกระเป๋านะคะกลัวมันลืมถือไว้กันค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้นะคะ แลคตาซอยได้แนวเลยนะคะชิค
ได้ขอพรอะไรไหมคะ
คาดว่าจะขอให้แบบมีแฟนนะคะพอดีว่าแบบโสดมานานแล้ว พี่ชมพู่เอาอะไรมาใส่บาตรเอ่ย
วันนี้นะคะก็เอาเป็นขนมค่ะ
ขนมอะไรคะ
ยูโรยูโรช็อกโกพายค่ะ
สำหรับพี่ยี่หวานะคะ เอา นมแลคตาซอยนะคะพอดีว่าพี่ยี่หวาเนี่ยชอบกินแล้วก็อยากจะแบ่งให้พระท่านได้กินด้วยแล้วอยากถามว่าพี่ชมพู่ขอพรอะไรไหมตอนใส่บาตร
ไม่ได้ขอ
ไม่ได้ขอแต่สำหรับพี่ยี่หวาเนี่ยพี่ยี่หวาเป็นคนสาธารณะ พี่ยี่หวาขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันอย่างที่พี่ยี่หวาสดใสล่าเริงชิคๆตอนเช้านั่นเองค่ะ
ได้ขอพรอะไรไหมคะ
ขอให้ทุกคน อยู่สุขสบายปลอดภัยทั้งนักเรียนและครูค่ะ
คุณครูได้ขอพรอะไรไหมคะ
วันนี้ก็ขอให้ลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับโรงเรียนฟ้าขาวของเรานะครับมีความสุขนะครับ และก็ มีชีวิตที่ราบรื่นในทุกๆวันครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้คุณครูได้อะไรมาทำบุญค่ะ
เป็นแซนด์วิชนะคะ
แซนด์วิช
วันนี้ก็เป็นของง่ายๆนะก็เป็น น้ำแร่มองเฟอร์กับเบอร์เกอร์คิง
โอเคค่ะๆได้ขอพรอะไรไหมคะ
ง่าย
ขอให้โลกสงบสุข
ค่ะ
พรที่ขอก็อยากให้เป็นจริงก็ขอให้ม.6/9 เรียนจบกันทุกคน
ครูค่ะวันนี้คุณครูได้อะไรมาใส่บาตรเอ่ยขออนุญาตนั่งนะคะ
อ๋อได้ครับวันนี้คุณครูได้ขนมครับน่าจะเป็นคัพเค้กนะครับ
ว้าวคัพเค้กนะคะวันนี้ใส่กี่ชิ้นครับคุณครูคะ
9ครับเตรียมมา9เพราะมี
9โอ้เลิศอุ้ยลืมอะค่ะพอดียังไม่ได้ใส่นะคะ อยากทราบว่าคุณครูขออธิษฐานอะไรบ้างคะตอนใส่บาตร
ก็ไม่ได้ขออธิษฐานอะไรมากครับแต่ว่าเราใส่ไปแล้วจิตใจเรามันก็ จิตใจเราก็ดีอยู่แล้วครับไม่ได้อธิษฐานอะไรมาก
เลิศนะคะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์ตอนเช้าเลยนะคะขอบคุณนะคะ ครูขาหนูเขิน นี่นะคะก็อยู่กับสุดหล่อนะคะ เอาวันนี้น้องได้อะไรมาใส่บาตรตอนเช้าเออ
วันนี้มีนมครับแต่ว่านมอยู่รถยังไม่ได้มาใส่
อาจจะรอก่อนเนาะ
รอคนอะไรไปหมด
เลิศและคิดว่าจะขอพรอะไรคะตอนใส่บาตรคิดไว้ไหม
โอ้ ขอให้เจอความรักดีๆ
ความรักดีๆอยู่ใกล้ๆก็ได้อาจจะยาก วันนี้เป็นตากล้อง
ใช่เป็นตากล้องถ่ายก่อน
ถ่าย บรรยากาศรอบๆมาค่ะทุกคนค่ะอันนี้เป็นตากล้องโรงเรียนเลยนะคะขอบคุณนะคะมอไหนเอ่ย
ม.6/9
6/9 คู่เลยนะคะอยากจะทราบว่าวันนี้ได้อะไรมาใส่บาตรว้าว
ได้ข้าวสารครับ
ข้าวสาร
หลายถุงเลยหลาย
ครับผมเซฟนะคะแสดงว่ามาเป็นคู่ และคิดว่าจะขอพรอะไรตอนใส่บาตร ขอให้อะไรไหม
ขอ
อะไรเอ่ย
ขอให้รักยี่หวา
ไม่ต้องขอก็หลับปะอันนี้พวกกันละจ๊ะ
ขอให้ติดมหาลัยและให้เพื่อนๆมีความสุขครับ
อันนี้จะขอแนวส่วนรวมนะคะ thank you นะคะ คิดว่าจะขอพรว่าอะไร
สอบผ่าน
ขอให้สอบผ่านพอดีช่วงสอบใช่ช่วงสอบด้วยขอบคุณนะคะได้ขนมอะไรมาใส่บาตรเลย
เบงเบงค่ะ
เบง
เลครับ
ไล่
ยังวะ
เอลซ่าไหม
เอลเซ่
เอลเซ่ใกล้จะใส่บาตรแล้วจะขอพรว่าอะไร
ขอให้จบม.6 ครับ
โอ้จะบอกอาเลิศอยู่นะอันนี้ละจ๊ะ
ขอให้ไม่ติดรอครับ
ขอให้ไม่ติดรอแล้วนิวล่ะคะ
ขอให้เขารักค่ะ
ขอให้เขารัก เลิศพอดีว่าแบบมันต้องมีคนรักคนชอบอะไรประมาณนี้นะคะ Have a great day ค่ะขอบคุณค่ะคุณครูวันชัยนะคะอยากจะทราบว่าคุณครูวันชัยเตรียมอะไรมาใส่บาตรตอนเช้าคะวันนี้
เป็นข้าวสารอาหารแห้งเป็นปลากระป๋องกับนมครับเพื่อที่จะได้เก็บไว้ใช้ใน ได้นานครับผม
ก็อยากจะถามคุณครูใส่หรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วอยากจะถามว่าคุณครูอธิษฐานหรือว่าขอพรอะไรไว้คะตอนใส่บาตร
ขอให้ โรงเรียนประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านทั้งด้านนักเรียนในด้านของคุณครูแล้วก็ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะเดินหน้านักเรียนสอบเรียนต่อได้ทุกคน
แบบเป็นอุทิศตัวให้กับโรงเรียนเป็นส่วนมากเป็นส่วนรวมนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะวันนี้คุณครูพีได้อะไรมาใส่บาตรคะ
ได้ นมเจกับขนม
เลิศแสดงว่าแบบเป็นอะไรโปรตีนจุกๆเลยนะคะ แล้วคุณคิดว่าคุณจะขออธิษฐานอะไรคะขอพรอะไรไหมคะ
ขอทุกอย่างเลย
ขอทุกอย่างเลย
อย่างเช่น ตัวเองและครอบครัว
โอเคแสดงว่าอุทิศตนให้ครอบครัว ประมาณนี้ขอบคุณค่ะ อยากจะทราบว่าวันนี้เตรียมอะไรมาใส่บาตรเอ่ย
ความรักที่มีให้ครับผม
ความรักว่าไปนะคะแล้วคนนี้ล่ะเตรียมอะไรมาใส่บาตร
ขนมครับ
ขนมอะไรบอกได้ไหม ลืมเหรอ
ลืมแล้วครับ
ลืมแสดงว่าเป็นขนมนะคะอยากจะถามว่าขอพรอะไรไหมตอนใส่บาตร
ไม่ครับ
ไม่ได้ขออาจจะลืมนะคะแต่ ยังไงพี่ยี่หว่าขอให้น้องต้นมีความสุขนะคะในวันนี้ขอบคุณค่ะ ดิฉันอวยพรขอให้มี happy อ๋อมีความสุขในทุกๆวันค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคน รอบๆข้างเอ็นดูค่ะ แล้วก็มอบโอกาสให้เรื่อยๆค่ะ แล้วคนนี้นะจ๊ะ
อ่าค่ะ ลืมค่ะ
<laughs>
ค่ะแต่ก็
อันนี้อะไรมา
แค่ใส่บาตรก็มีความสุขแล้วค่ะ
ก็เรียกว่า enjoy นะวันนี้
Enjoy
เลยขอบคุณค่ะ